มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเพิ่นจับมือสถานทูตอินเดียนะคะ จัดงานเทศกาลศิลปะและวัฒนธรรมอินเดีย สานสัมพันธ์เฉลิมฉลอง 76 ปี สาธารณรัฐอินเดียค่ะ บรรยากาศที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย จัดงานเทศกาลศิลปะวัฒนธรรม เฉลิมฉลอง 76 ปี สาธารณรัฐอินเดีย เพื่อร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 76 ปีแห่งการสถาปนาสาธารณรัฐอินเดีย ส่งเสริมความเข้าใจในเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรมของประเทศอินเดียค่ะ และก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยและก็อินเดียในด้านวัฒนธรรม งานนี้มีนายภพ ภูสมปองค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รองศาสตราจารย์ ดร.ชุตินันท์ ประสิทธิ์ภูริปรีชา อธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ นายฮาดิปสิงห์นะคะ สัจธนสุวรรณ ประธานศูนย์รวมศาสนาซิกอุบลราชธานีค่ะ แล้วก็มีท่านเอกอัครราชทูตที่ปรึกษาสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยนะคะ พร้อมด้วยนักศึกษาสื่อมวลชนเข้าร่วมงาน ภายในงานมีการกล่าวสุนทรพจน์เพื่อแสดงความยินดีกับประชาชนชาวอินเดีย การแสดงวัฒนธรรมอินเดียร่วมสมัย ในชุดการแสดงนาฏลีลาแห่งนวราตรีนะคะ แล้วก็มีพหุวัฒนธรรมลำนำอีสานใต้ค่ะ โดยชมรมนาฏกันเกรา ม.อุบลราชธานี พร้อมการแสดงแสงสีเสียงอย่างยิ่งใหญ่นะคะ การแสดงฟ้อนฮุ่งเฮืองเมืองสี่แสง โดยชุมชนวัดศรีประดู่ และการแสดงวัฒนธรรมจีน การออกร้านเทศกาลศิลปะและวัฒนธรรมอินเดีย ซุ้มอาหารอินเดีย แล้วก็มีการฉายภาพยนตร์อินเดียกลางแปลงนำ รวมถึงการประกวดดนตรีค่ะ บรรยากาศก็คึกคักหลายค่ะ